เสียงแปลกๆเลย
เสียงเหมือนชลีฟเลย
เปลี่ยนมา
ใช่หรอหนึ่งนะ เช็คกัน
เสียงแบบแหลมขึ้นพี่
เฮ้ยเหมือนเดิมแล้ว
โอเคเหมือนเดิมแล้ว เป็นไงบ้างครับแกงโอเค เป็นไงบ้างครับ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆอดใจไม่ไหวว่าไม่เติม
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วใช่ไหมสรุป
ไม่ไหว
ไม่ไหวสินแตกสินแตก
ว่าจะแบบว่ากาชานี้พักก่อน
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวแอตตันดีจริงครับพี่แอตตันดีจริงไปลองดู
พี่กิมไปเองเหรอพี่
ของแท้ครับของแท้
ไปด้วยกันดิไปดิเข็นไปดิ
ได้พี่ได้
แอตตันกว่าเบื่อดีกว่าเบลลี่ที่เขาประมูลมาอีก ถ้ารถใช้น้ำมันนะ
อย่างนี้ที่คิดว่า
ไปเลย ทำอะไรต่อดีมันไม่มีของเกาะมันทำอะไรไม่ได้มันเป็นเหมือนง่อยอ่ะไม่มีของเกาะ
ผ่อนอะไร
ต้องรอช่วงคนขายอ่ะมันตีกันเยอะด้วยแหละตอนนี้มันตีกันเยอะด้วยแหละ
รถคันเมื่อกี้ไง คันเมื่อกี้ที่มันจอดดูเราอ่ะ
โอ้หลังเข้าแล้วไง
นี่ไง
พี่รถชิปตีบ่อยอย่างวะใช่ไหม
ปีมเนียนเลยไอโป ไอโปที่จอดอยู่ข้างเราอ่ะ
ทำไรทากะ
ขายของครับขายแฟชั่น
รวยยังรวยยัง
พวกเราขายพวกเราบัตรแฟชั่น
รวยแล้วดิ
เอาคุยไหวป่ะ
สภาพแล้วแบบว่าเขาใช้ฉลามกันแล้ว
เดี๋ยวก็จน
ต่อยหมดไม่สนลูก
เอา
ไอโป
เดี๋ยวครับอยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
โดนลูกหลงไปเนี่ย
ไป ไปฝั่งนู้นก็ได้วะ ไปฝั่งนู้น ไม่เรื่องตกต่ำแป๊บเดียวครับเดี๋ยวรอฟื้นอ่ะรอฟูก็จบแล้ว เฮ้ยจวนได้ไอจวนได้นี่นะ ไอจวนได้ตันเมื่อกี้
แล้วก็ได้ตั้ง
ก่อไม่เอาไม่เกลียดอ่ะ ไปตายหาได้โหอย่าง
นี่เขามายืนทำควยเนี่ย ไอ้เหี้ยลูกชิ้น
ไม่ผมพี่ชายผมใจผมฟู
นี่หลายรอบแล้วเล่นในโทรศัพท์อะไร มาเล่นในโทรศัพท์เหรอ
พี่ชายผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง พี่ชายเราไปผมว่าเราไปเก็บไอ้ตำรวจนั่นดีกว่า
ใช่ไหม มึงออกบอกมาได้ไหมเด็กเหี้ย
ใจคือ
ไม่ใส่ชุดเดอะคอนติเนนทัลแล้วเหรอครับเนี่ย
มีอะไรครับ
แล้วมึงไม่ใส่ชุดหมอแล้วเหรอครับเนี่ยไอเด็กเหี้ยกูลองมานานแล้ว
พี่จุกูพี่จุกูเราไปเก็บมันไหมไอคนที่มันทำทรงผมเหมือนผม
มึงไปฆ่ามันเลยกูให้มึงงาน
ไม่เดี๋ยวผมจะขึ้นปากหลามก่อนพี่
อาวุธยังไม่มีห้าวจะไปฆ่าอีก
นี่ไงผมจะขึ้นปากหลามผมมีเงินน่าจะประมาณ 3M
ลูกชิ้นเลขอะไรเอานี่ไปถือว่าช่วยเหลือ
มึงเอาลูกชิ้นอ่ะไอ้จุกให้มึงเอาตังค์มา100อ่ะแล้วมึงตักลูกชิ้นให้มันเต็มถุงนะ เคยเห็นคลิปอยู่ใช่ปะ
ไม่ใช่ถุงในเลยนะไม่เอาถุงนอกเลยนะที่กูตักให้
มึงเคยเห็นคลิปใช่ปะที่เขาตักลูกชิ้นอ่ะมึงเอาให้มันหน่อย100อ่ะ
ตักถุง
ใส่ยันถุงก๊อบแก๊บอ่ะ
กูตัดถุงในเต็มต่อแล้วก็เอาถุงนอกใส่แล้วก็ตักถุงนอกให้เต็มต่อมา
มึงตักให้มันแบบทะลุถุงไปเลยอ่ะ
อันนี้ผมให้แบ่งไว้กิน
มึงเอา ที่อะไรให้ขี้กูไอ้สัตว์
แล้วมึงออกเวรได้ไงออกเวรแล้วเหรอลูกชิ้น ออกเวรเหรอลูกชิ้น
ใช่ครับใช่เดี๋ยวออกหมอแล้ว ก็จะไปใส่สูทซะหน่อย
สูทอะไรวะแล้วมันเฮดอะถึงบอกกูนะ
ใช่ครับใช่
โอ้โชคดีกว่าน้องไอ้เหี้ยขอให้ ชิ้นเดินทางเรียบเรียงนะ
ไม่ใส่ครับพี่
ไอ้บอลมาเลี้ยงดีบอลมาเลี้ยงลูกน้องแก๊งดี
ไม่ผมไม่ใส่ผมไม่ใส่
จริงๆแฟชั่นมันของ
พี่แต่ว่าเราพิมพ์ในดักแชทได้ไหมว่าโถมขึ้นเกาะอย่างเดียวก่อนตอนเนี้ย
คนขึ้นเป็นไม่ค่อย
มันมีอยู่แล้วมีคนว่างอยู่พวก
มันมีไอ้มาดี
ก็เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งไว้ก็ได้พี่เผื่อมันแบบคือมันต้องส่วนรวมแล้วมันใช้ส่วนตัวไม่ได้ส่วนตัวเราช่วยได้เต็มที่อะตอนเนี้ย ตอนนี้ของมันขาดคือพวกวอล
เนี่ยจะวอลอย่างเดียวเกตก็พอครบกันหมด
ได้นะพี่มันขึ้นฟรีคนละรอบเลยก็วันหนึ่ง
ตอบคำถาม อันนี้มันน่าจะขาดเหล็กนะล่าสุดไอ้มาดี
เหล็กไฮมันหาไหนต้องทำแร่เหรอ
ใช่พี่คุณแม่
มาหน่อยพี่เหล็กไฮ
แต่เหล็กไฮตอนเช้ามีคน ผมว่าช่วงตลาดนาทีทองเนี่ยตอนเช้าพี่ใช่ไหม
มีบ้าง เพราะว่าส่วนมากจะขายถูกตอนเช้า
คือเขาไม่รู้โลกกลางคืนอ่ะถูกไหมพี่
ใช่เขาไม่มีเวลาเขาคนละช่วงเวลาเลย พอเราช่วงเวลาเขาก็เลยขาย
ทำไม่ได้พี่เหล็กไฮ
ขึ้นเกาะไง
ถามนักกอก
อ๋อ
ครับคุณแจ
อ่ะแล้วขึ้นไปมันได้เหล็กหายไหมพี่
ไปขุดก็มีได้บ้าง
ได้แค่นี้พี่ได้แค่เพชรแดงทั้งหมดอะ
แต่มันเป็นได้แบบยังไม่พอ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำให้มันได้
ไม่ได้แล้วพี่สมได้แค่เพชรแดง
ได้เหรอ
เอ้าตอนแรกมันได้ใช่ไหม
ใช่พี่ถ้าก่อนได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ
เพราะอะไรวะ
น่าจะสิพี่ผมไม่รู้เหมือนกันและเพชรแดงก็ไม่มีใครขุดด้วยมันเปลืองเวลาหน้ากากกันเพราะขุดไปก็ได้แค่เม็ดเดียว
มันก็เลยขาดตลาดเนี่ยคือว่า แล้วมันก็เลยราคาขึ้นด้วย
นี้แบบว่าอย่างของเกาะส่วนหนึ่งอะไม่ใช่ เรียกว่าอะไรนะไม่ใช่มันยะมันไอ้นี่นะไม่ใช่มันราคาดีด้วยนะ ราคาแม่งก็พอๆกับทุน ราคาแม่งไปทำงานอื่นดีกว่าแต่ บางคนมันเสียเวลาต้องไปกระโดดตรงนู้นตรงนี้ต้อง กระโดดทำนั่นแหละ
เห็นเขาบอกถ้าเอามาขายกำไร10,000 เดียวแต่ขึ้นเวลาขึ้นมันนาน
เขาจะเปลี่ยนได้แล้วนะ
มันยาวเกินไปอ่ะผมว่าไอ้อันนั้นอ่ะ เสียเวลาปี
อย่างแรกเลยคือมันต้องเป็นงานที่แบบคนแม่งแบบไม่ ต้องไปทำเอง ไม่ว่าอยากจะไปทำ ต้องไปอ่ะเพราะว่าแม่งไม่มีของแล้ว งานขึ้นเกาะนะ
แต่ผมว่าถ้าสมมติว่าถ้ามันหยุดตีกันหมดแล้วเนี่ยผมว่าของเยอะแน่นอน
ถ้าหยุดตีเนี่ยตอนนี้ตีอยู่น่าจะนี่แหละ
น่าจะไม่มีเวลามาขายของอ่ะ
แต่ของก็ช่วงเช้าๆมีนะพี่เห็นไอ้ตรงไอ้ช่วงมันรับมาเป็น10 กว่าชุดอะ
มึงรับไว้พี่เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวพี่มาจ่ายตังค์ตอนเย็น
ได้เดี๋ยวผมจ่ายก่อนก็ได้
มึงต้องทิ้งตังค์ไว้ให้มันเลยไม่งั้นมัน
ได้
เดี๋ยวผมจ่ายก่อนได้พี่ผมมี
ตังค์อยู่ใช่
ตังค์อยู่ใช่พี่มีอยู่พี่มีอยู่1,600,000ได้ประมาณ1,500
ไอ้เซิร์ฟของเกาะเยอะเหรอวะของไอ้เซิร์ฟของเกาะเยอะจัดเลยเหรอ อ๋อมันรับนี่ใช่ไหม
รับพี่จะรับแพงด้วยรับแบบ ให้คนขาย
เขาบอกว่าคนขึ้นเกาะน้อยลงแบบก่อนแต่ก่อนมากเลยเขาบอก
มันไม่สนุก ก็มันสนุก
พ่อพี่มันยาวเกิน แล้วขึ้นไปต้องไปนั่งขุดอีก
เหนื่อยนะ
แล้วประเด็นคือลงมาก็ต้องรอกว่าจะขึ้นได้โคตรนานไปค้าไปอีก
ตอนเช้าเงี้ยหมออย่างน้อยอ่ะขึ้นไปแบบ เช้าเช้าเที่ยงอ่ะกว่าหมอจะมา
น่าจะเปลี่ยนมาเป็นเกาะแม่งก็ขุดไปข้างล่างได้นะ
ของเทรมรม
ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่ ได้เคสอะไรอุ้มเหรอ ผมไม่ได้เป็นตำรวจจะไปดูไหมล่ะ
โอเค
โอเคพี่โอเคพี่ไม่กลัวแล้วพี่ ไม่มีอะไรพี่
คือถ้ามันเปลี่ยนแบบหมายถึงว่าถ้ามันเปลี่ยนรูปแบบการขึ้นแบบทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยมันก็ยังพอแบบลูกเล่นใหม่ๆไง
ตี
เปลี่ยนมินิเกมอ่ะจากตอนแรกขึ้นมาอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยอยู่ ในน้ำ แล้วใช้จุด warp ไป
จริงนะพี่แต่ก่อนผมขึ้นยังบ่อยอ่ะอันก่อนอ่ะพออันนี้ไม่ได้ขึ้นเลยมัน
อันนี้มันยาวใช่ไหม
ใช่มันยาวไปพี่แต่ก่อนขึ้นเพราะมัน
ระยะทางระยะทางมันไกลหรือว่ายังไงวะ
ไว มันไกลพี่ระยะทางมันไกลมันยาก
พลาดไม่ได้อะพูดง่ายๆคือมันพลาดไม่ได้อะเก่งเลยอะ
มันเยอะ ใช่พี่พลาดไม่ได้เลย
ใช่เหรอนี่คือ
ตลอดอะ
รอบนี้คือห้ามพลาดเลยเหรอ
ใช่พี่
เขาบอกว่าทำรอบเมืองรวยกว่าเยอะเลย
ใช่คนก็เลยเลือกที่
ไม่ต้องลงทุนด้วย
คน
แค่มี skill
บางคนที่ไปทำก็คือเขาก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มแบบเวอร์อะนึกออกใช่ไหม
เฮ้ยแล้วมันขึ้นไปรอบแล้วกี่ชั่วโมงอ่ะ1 ชั่วโมง
ไม่ถึงพี่มันแล้วแต่คนปีนอ่ะแต่ถ้าขุดข้างบนนะเธอบอกประมาณ15 นาทีพี่ถ้าถึงแล้วนะ แต่เวลาปีน free running นี่แล้วแต่คน
พลาดคือร้องเลยใช่ปะจบเลยปะ
รออะไรอะพี่แล้วลงมาหมอแบบ เวลาหมอน้อยนอนอย่างนานอ่ะ กว่าจะได้เกิด มันตายไกลด้วยสนามบินลากอ่ะ
เออเนี่ยเขาบอกว่าใช้ความสามารถฟาร์มครึ่งชั่วโมงบวกรอบหนึ่งกำไร10,000เอาอะไรมาคุ้ม
ไอ้จริง
โอ้ย
อยู่เป็ด
เออ
ล้อคุณภาพเป็นไงเปิดได้แอตตันเลย
อุ้ย ไหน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 อะจูจูจู
จริงๆผมมีรถประกอบ3 คันนะพี่เนี่ยโยนมันคันหนึ่งละ ไม่เป็นไร เอาไงดีวะของเกาะนี่แม่งแบบบ้าจัดเลยอะ
แต่ได้ของก็วันเดียว วันสองวันก็ได้นะ
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าไอ้เหี้ยรูปแบบของแม่งเนี่ยคนแม่งไม่ทำกันเนี่ย
ไม่จำกัดต่อวันแต่ว่ามีทุกวัน เพราะว่ามันต้องใช้เวลา
แบบเก็บได้สัก100ได้ไหมพี่สม ขึ้นไปไหนถ้ามันไกลขนาดนี้ขอสัก100ได้ไหม เฮีย อันนี้ก็หน้าเวทีใช่ไหมหรือว่าบนเกาะวะ
เวที ไอตัวนั้นมา
จะบ้าตาย ผมไม่เคยขึ้นไงผมเลยไม่รู้ว่าอาการเป็นไงหมายถึงว่าอาการขึ้นเกาะเนี่ยเฮียมันดันทุลังแบบมันต้องว่างใช่ไหมพี่ถึงจะไปอ่ะ
เนี่ยกูรอผลักดันไอ้เฮียจู ไปนายกอยู่นะ มันเป็นนายกเสร็จแล้วก็ให้มันไปเร่งครับ
นี่ครับ ไม่เอามันไกลอ่ะไม่เอาไปลองมันได้ EXP ด้วยนี่ใช่ไหม
ขึ้นไปนะ กูขึ้นไปนะถึง พอตอบคำถามเสร็จกูก็กระโดดลงเลย
ทำไม
เกลียด
แม่งนานเหรอ
เกลียดตอบคำถามตอนแรกคือคำถามมันเปลี่ยนไงตอนนั้นพี่ไม่ได้จำคำถามเก่า
เอาเปลี่ยนมาอีกแล้วเหรอพี่
เป็นคำถามอะไรวะตอนเนี้ย ตอนนั้นพี่ไม่ได้ขึ้นนานแล้วหมายถึงว่าไม่ได้ขึ้นนานเลย
พี่โดพี่แรกแล้วหรอ
คำถามเซตเก่ามันอยู่ตอนลงนะไม่แน่ใจใช่ไหม อันนี้คำถามมันก็ยังเป็นคำถามแบบ
เราไปกดรับฟรีเราไปปีนเกาะไหม
ถามง่าย
ไปดิลองมาเนี่ย
ลอง
มาเอามาดิไปดิ
ไปเดี๋ยวดิ
พอนี้หรอก
ไม่ต้องรีบแป๊บเดียว เชื่อกูดิ
เดี๋ยวตกเลยฮะ
แป๊บเดียว
แล้วหลอกกูมาในเนี่ยหลอกกูมาในแพ็คแล้ว
ไปข้างบนก็ได้ข้างบน
ข้างบนจะมี